มีข่าวดีกันมาบอกอีกแล้วคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับใครที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าของคุณประมาณ 2 ล้านกลางๆนะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับ เพราะคุณจะได้บ้านหลังใหญ่ ๆ ติดถนนใหญ่เดินทางเข้าออกเมืองนี่ง่ายมากๆ และอยู่ใกล้ทางด่วนด้วย โอ้ยดีขนาดนี้คุณต้องตามไปดูกับผมครับ กับแอนดี้ เขมพิมุกครับ หรือว่าแอนดี้ Home Buyers Guide นั่นเองครับ วันนี้ผมมีโครงการนะฮะหนึ่งที่อยากจะบอกและแนะนำให้ทุกคนได้เตรียมตัวควักกระเป๋าจ่ายเงินได้เลยครับ เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมดีไซน์ใหม่ไซส์ XL ฟังก์ชันเนี่ยใหญ่ ๆ เท่ากับบ้านเดี่ยวเลยนะครับ feeling การอยู่อาศัยเนี่ยมีความสะดวกสบายเหลือเกินดูสิครับ เห็นเขาบอกว่ามีประมาณสัก 140 กว่าตารางเมตรอะพื้นที่ใช้สอยนะครับ บ้านนี่ใหญ่ประมาณ 20 กว่าตารางวา ราคา 2 ล้านกว่าๆคุณสนใจไหมครับ ถ้าสนใจแล้วก็เตรียมตัวไว้เลยครับ กับโครงการที่มีชื่อว่า นิวยอร์ก รังสิต คลอง 4 ครับ สวัสดีน้องอ๋อง
สวัสดีครับพี่แอนดี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะครับได้มาเจอน้องชายสุดแสนรักของผมนะครับ
ครับ
ครั้งที่แล้วถ้าจำกันได้เราไปกันมาที่
เดอะไพรรังสิต คลอง 3ครับพี่
ขายดีมากๆ มีแต่คนอยากซื้อนะฮะ เห็นได้ข่าวว่า โอ้โห มีคนมาจากรายการ Home Buyers Guide เยอะเลย
โอ้โห ต้องขอบคุณพี่มากครับ
โอ้ ยน้องไม่เป็นไร แต่วันนี้มันจะมีเยอะกว่าอีกครับ เราจะต้องสู้กับโควิดให้ได้ และจะทำให้โครงการนี้เกิดให้แบบว่าอลังการงานสร้าง เพราะว่าแค่ชื่อโครงการก็โดนแล้ว
ถูกต้องครับพี่
โครงการนี้มีชื่อว่า
นิวยอร์ก รังสิต คลอง 4ครับ
นี
พรีเมี่ยมทาวน์โฮมพร้อมอยู่ครับผม
โอ้โหชอบตรงนี้
ใช่ครับ
ชอบตรงนี้ทำไมถึงเป็นนิวยอร์ก
ก็คือผมไปเที่ยวนิวยอร์กมาครับ ก็เห็นว่านิวยอร์กเป็นเมืองที่เจ๋งนะฮะ ก็อยากจะให้ลูกบ้านอยู่ในเมืองที่เจ๋ง เมืองที่ผมใฝ่ฝันนะครับ
ก็คือเอากลิ่นอายของเขาเนี่ยเอาเข้ามาอยู่ที่รังสิต คลอง 4
ถั่วต้มครับ
น่ารักจริงๆนะและยิ่งไปกว่านั้นนะคุณผู้ชมครับ อยู่ติดริมถนนเลย
200 เมตรจากถนนรังสิตนครนายกนะครับ 200 เมตรคือ 200 เมตรจริงๆ บ้านคุณอยู่ติดถนนรังสิตนครนายกแน่นอนครับ
เป็นไงล่ะคุณผู้ชมครับ และต้องบอกว่าคุณขับตรงเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยว่านิวยอร์ก รังสิต คลอง 4
ถูกต้องครับ
นะครับ ที่นี่ดียังไงทำเลทองไงครับ
ความเป็นทำเลทองครับพี่แอนดี้ตั้งใจฟังผมดีนะครับ
ได้เลยครับผม
อย่างแรกคือ ห้างสรรพสินค้าครบครันพร้อมสำหรับการดำรงชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปากซอยบ้านเราเนี่ยครับมี Market Village ซึ่งอยู่ในเครือของ Home Pro นะครับ
เพิ่งสร้างนี่
เพิ่งสร้างครับเสร็จหมาดๆเลยครับ ครับ รวมถึงอนาคตเนี่ยเมกะอีเกียเซ็นทรัลเนี่ยห่างไป
เอ้ยใช่เดี๋ยวก็มาลงแล้วนี่ตรงไอ้รังสิตคลอง
ของ
5
ถูกต้องครับพี่
โอ้โห
ห่างไปแค่ไม่กี่กิโลเมตรครับ
เป๊ะมาก ครับผม
ถ้าพูดถึงโรงเรียนสำหรับลูกๆของเราเนี่ยครับโรงเรียนเอกชนดีๆ ไม่ว่าจะเป็นโชคชัยรังสิตแย้มสะอาดพร้อมเสมอ โรงเรียนมัธยม โรงเรียนผมเองครับขอโม้หน่อย <laughs> ตอนนี้อยู่อันดับ 9 ของประเทศนะครับสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะครับ
นี่ yes
หรือแม้ถึงมหาลัยของผมเอง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตก็อยู่ไม่ไกลจากนี้ครับ นอกจากโรงเรียนแล้วพี่แอนดี้ยังมีโรงพยาบาลชั้นนำอีกครับสินแพทย์เปาโล
ครับ ถ้าคุณจะมาจากสนามบินดอนเมือง
ใกล้นิดเดียวครับ ไม่มีทางตกเครื่องแน่นอนครับ เอาว่างั้น ใกล้ใกล้ครับผม
ใกล้มากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ รถไฟฟ้าเนี่ย จอรอเราอยู่นะครับ สถานีรังสิตสำหรับสายสีแดงนะครับ หรือสถานีคูคตเนี่ยสำหรับสายสีเขียวเข้าไปสุขุมวิท สายเดียวต่อเดียวถึงสุขุมวิทเลยครับพี่
โหตายแล้วแต่ได้ไปบ้านพี่เกษตรนวมินทร์ไปยังไงครับ
ง่ายง่ายพี่ขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกวงแหวนนะครับ แล้วพี่ก็ไปต่อทางด่วนรามอินทราครับพี่
นี่
ลงเกษตรนวมินทร์ถึงบ้านพี่เลยครับ
โอ้โห นี่จะไปบอกเขาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเขามาบ้านนี่กันตึมเลยนะครับจะเข้าเมืองออกเมืองนี่มันง่ายตายจริงๆถ้าย้อนกลับไป20 ปี 30 ปีแล้วคนเขามองอย่างนี้ไหมแถวนี้นี่โอ้โห
โอ้ แถวนี้เป็นป่าครับ ที่ดินแต่ก่อนไม่มีใครเอาครับ เดี๋ยวนี้ทองคำก็ซื้อไม่ได้ครับผม
นี่ไงครับเอาละครับนี่คือโอกาสทองคุณแล้วคราวนี้กลับมาที่นิวยอร์กรังสิตคลอง 4ของเราต่อดีกว่า
ครับ
เป็นยังไงครับนิวยอร์กของเราที่นี่
คือเรายกกลิ่นอายความเป็นนิวยอร์กเนี่ยครับมาไว้ที่รังสิต คลอง 4 นะครับ นิวยอร์กเนี่ยเป็น center ของทุกอย่างบนโลกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ
ถูก
การอยู่อาศัยนะครับ การค้าขายเพราะ
แฟชั่น
แฟชั่นดีไซน์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นิวยอร์ก
ถูกต้อง
ผมเลยตั้งใจว่าให้ลูกบ้านที่เนี่ยเป็นกลิ่นอายความเป็นนิวยอร์กโดยแบบบ้านที่เป็นศูนย์กลางนะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของผมเนี่ยก็คือ สะพานบรุกลินครับ
และงี้พูดถึงบรุกลินแล้วบรุกลินเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพูดแล้วพี่จะตกใจครับ
เฮ้ย
จางใจเย็น
<laughs>
เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย145
ครับ
ตารางเมตร ที่ดิน 22 ตารางวา เรียกว่าพรีเมียมทาวน์โฮม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เข็มข้างหน้าหลังเนี่ยลงไว้พร้อมแล้วพี่
โอ้
พร้อมอยู่ทันทีไปดูกันเลยไหมพี่
ครับ อ่ะไปดูสิครับ
เอาไปสิครับ รออะไรครับ
ไปดิครับ บรุกลิน
นี่แหละครับบรุกลินของเราครับพี่แอนดี้
โอ้โหดูสิครับนี่ก่อนที่เข้าไปสู่ในบ้านเนี่ยเรามาดูนอกบ้านก่อนดีกว่าเมื่อกี้นี้น้องบอกว่าบ้านน้องนี่หน้ากว้างจริงฮะ
กว้าง 5.7 เมตรครับ แต่เป็น 5.7 เมตรเนี่ยที่กว้างจริงๆ ไม่มีเสาคานมาขวางกั้นเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน
มีการแบบว่าเอาขยะอะไรทำเป็นที่เป็นทางให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ครับ เหนือกว่านั้นนี่ครับโรงจอดรถของเราเนี่ย ลงเสาเข็มไว้เท่าขนาดเสาเข็มของบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทรุดเนี่ยไม่มีเลยครับ รวมถึงลานซักล้างก็เช่นกันครับผม ลงเสาเข็มไว้เท่ากับเข็มตัวบ้านเหมือนกันครับ
นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมคอย รอคอยจริงๆนะครับเพราะว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยที่ผมเห็นบ้านเพื่อนผมเนี่ย หน้าบ้านก็ทรุดหลังบ้านก็ทรุด
ครับผม
เพราะเขาไม่ได้ลงเข็มให้เราแต่ที่นี่ลงให้หมดเลย
ถั่วต้มอีกแล้วครับ
โอเคได้เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านดีกว่านะครับเชิญมา
ไปกันเลยครับพี่
มา
มาเลยครับพี่ยินดีต้อนรับสู่บรุกลินครับผมเป็นยังไงพี่รู้สึกไงบ้างครับ
โห ผมชอบ feeling เฮ้ยตรงนี้ก็โอเค
นี่ครับปกติมันจะทึบๆครับแต่บ้านหลังนี้เป็นไงโปร่งไหมครับพี่
ถูกป่ะ เฮ้ยนานๆจะได้เห็นนะฮะที่เป็นทาวน์โฮมแล้วเห็นแบบราวบันไดเห็นแบบความเป็นลวดลายอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเลย
แน่นอนครับนี่คือบรุกลินไงครับพี่นะครับ
<laughs> ชอบจังเลยเอา
เพราะฉะนั้นนี่ครับพี่มาดูอันนี้ความพิเศษอันนี้คืออะไรครับพี่
ครับ ก็เป็นตู้ชั้นวางหนังสือ
ทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่
กลับมาปุ๊บตะแดนเป็นยังไงครับพี่อันนี้คืออะไรครับ
เฮ้ย อ๋อนี่ built-in ให้อย่างนี้เลยเหรอ
ให้อย่างนี้เลยครับพี่
เฮ้ยอันนี้มันเป็นห้องเก็บของ
อ้าวแน่นอนครับผม
โหใหญ่ด้วย
ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าไหมล่ะครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้คือมากับบ้าน
มากับบ้านเลยครับพี่
สุดยอดเลยนะครับอ่ะย้ำกันอีกทีคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในบ้านที่มีชื่อว่าบรุกลินนะครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม
นะฮะมีพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะ
145 ตารางเมตรครับ
145 ตารางเมตร
ที่ดิน22 ตารางวานะครับ
22 ตารางวา
3นอน3น้ำครับผม
อ่ะเรามาพูดถึงในตัวบ้านดีกว่านะครับผมชอบนะผมชอบ layout ของบ้านดูคือพอเปลี่ยนตรงนี้ไปเนี่ย ความเป็น สไตล์ของทาวน์โฮมเก่าๆมันหายไปเลยนะ
ใช่ครับยิ่งไปกว่านั้นอีกครับพี่ floor to ceiling เนี่ยชั้นล่างเนี่ย
ครับ
2.7 เมตรครับพี่โปร่งไหมครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะปกติทาวน์โฮมทั่วๆไป 2.4 2.5 อันนี้
ฮะ
2.7
ใช่ครับเราต้องการความโปร่งครับโล่งสบายอยู่และสบายครับผม
เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับโอ้เข้ามานี่ถือว่ามีชัยไปกับครึ่งแล้วนะ
แน่นอนเลยครับ
เห็นความเป็นพรีเมียมแล้วอ้าวเถิบเข้ามาดีกว่าเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์ที่นี่สวยมากนะผมชอบนะ
ครับผม อ้าวมา คือเฟอร์นิเจอร์ทุกอันเนี่ยครับมีกิมมิคของตัวเองอย่างเงี้ย
ยังไงเอ่ย
ปุ๊บ เปิดเป็นที่เก็บของก็ได้
อ๋อ ใส่พวกรีโมท
ไม่หายไปไหนครับรีโมท
โอเคเลย
ใช่แล้วครับมานั่งตรงนี้กันดีกว่าครับพี่แอนดี้นี่ครับใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดครับพี่แอนดี้ใช่แล้วครับ
เป็นตู้เก็บรองเท้าเหรอ
ใช่ตู้เก็บรองเท้าครับอันนี้ก็เก็บของเก็บได้หลายอย่างครับ
โอ้น่ารักมาก มินิมอลดิ
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
เฟอร์นิเจอร์ที่พี่เห็นเนี่ยครับพี่จะเอาก็ได้นะครับหรือพี่จะเป็นบ้านเปล่าก็ยังได้เหมือนกันครับพี่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยครับพร้อมสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆโซฟาโต๊ะเก้าอี้
อืม
มาดูโต๊ะกินข้าวของครอบครัวของเราครับพี่แอนดี้เป็นไงน่ารักไหมครับน่าอยู่ไหม
นี่ โอ้โห อ๋ออันนี้ก็คือมากับอย่างที่น้องบอกคือมาเป็นเซตกับเฟอร์นิเจอร์พวก
นี่ครับ ใช่ครับผม
built-in อะไรต่างๆลอยเนี่ย นี่ก็คืออยู่ในนั้นด้วย
อยู่ในนี้หมดเลยครับ
อ๋อโอเค
ใช่ครับถ้าพี่แอนดี้อยากได้จัดไปแต่ถ้าไม่อยากได้เรามีบ้านเปล่าให้
โอเคได้นะครับโอ้โหดูโต๊ะทานข้าว
นะ ใช่ครับ
เสริมมาได้
เสริมมาได้ครับ
นี่เหมือนอีเกียเลย
ครับ
คล้ายๆกับอีเกียเลยที่ผมเคยไปเห็นมาเกือบซื้อเหมือนกันแต่ถ้ามาบ้านหลังนี้
เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยอีกแล้ว <laughs> อ๋องเอ้ยนะฮะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รวมไปถึงเฮ้ยด้านหลัง
มาดูด้านหลังพี่
ดูกว้างมากเลยอ่ะ
นี่ครับปกติกฎหมายเราบอกว่า2 เมตรใช่ครับสำหรับทาวน์โฮมนะครับอันนี้เราให้3เมตรเลย
2 เมตร ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นะครับพี่แอนดี้เชิญครับนี่ครับ
เฮ้ย นี่คือกว้างอย่างนี้เลยเหรอ
3เมตร หนำซ้ำไม่พอครับพี่ลงเข็มให้ด้วยครับเข็มเท่าตัวบ้านเหมือนที่ลงรถ สามารถรองรับการใช้งานในอนาคตได้ครับพี่ มาต่อกันที่ครัวครับพี่แอนดี้อันนี้คือครัวเบาที่เราก็จะมอบให้อีกครับผม
สีสันเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
หน้าตาแบบนี้ไม่มีผิดเพี้ยนครับ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นครัวที่ แอบอุ่นๆนะ ดูแบบว่ามีความเป็น cozy เหมือนกันนะฮะด้วยความที่วอลเปเปอร์ของคุณที่ใช้มาตัดกับตัว
ใช่ฮะ
ลายสีไม้อะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยโอเค
เฟอร์นิเจอร์ ครับ
ก็คือมาพร้อมกันเลยคือเอาง่ายๆคุณผู้ชมครับถ้าคุณเลือก option แรกคือเอาเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด
พร้อมอยู่ทันทีบรุกลินจัดให้ครับ
เฮ้ยผมว่าไม่เหนื่อยนะ แล้วเฟอร์นิเจอร์ของคุณนี่แบบดูวัสดุที่ใช้นี่โอเคหมดเลยอะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีเตาไฟฟ้า มี hood มีทุกอย่างโอ้โหและเทก้าด้วยนะครับดีหมด
ครับ
sink ก็มีให้ไหนดูซิ ตู้เดินน้ำตู้เดินน้ำให้หมดแล้ว
เรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ
อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของไมโครเวฟ
หิ้วกระเป๋ามาอยู่กับเราดีกว่า ฮะ
เฮ้ยผมชอบ
ผมก็ชอบครับ
ห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำครับสุขภัณฑ์ของโมเก้นพร้อมครับ ทุกอย่างน่าอยู่หมดแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างดีครับมีอาบน้ำได้ เบาหนักได้ฮะ
ห้องน้ำกว้างดีคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องบอกว่าสีสันของการเลือกใช้แผ่นกระเบื้องอะไรต่างๆเนี่ยมีการตัดได้แบบทำให้บ้านดูใหม่อยู่เสมอเลยนะ
ครับ ใช่แล้วก็ไม่อึดอัดด้วยฮะ
และยังมีนะฮะที่ดูดอากาศให้อีกด้วย อ๋องเอ้ยอ๋อง
เป็นไงครับพี่
เฮ้ย
นี่ครับพื้นบันไดเราจะหน้ากว้างนะครับพี่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวครับบ้านก็จะโปร่งสูงอยู่แล้วพื้นบันไดกว้างอีกพี่รู้สึกไงครับ
นี่ผมจะบอกคุณผู้ชมนะบันไดบ้านเดี่ยวผมเนี่ยคือเท่านี้เลยนะ
ฮะ ใช่ครับ
<laughs> และขึ้นมาตรงนี้แบบเป็นห้องโถงที่ใหญ่มากเลยอ่ะ
สำหรับชั้น2ของบ้านบรุกลินนะครับจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำครับพี่นี่นะครับห้องนอน Master Bedroom เนี่ยจะมีห้องน้ำ private ในตัวนะครับแล้วก็มีห้องนอนที่2กับห้องนอนที่3เป็นห้องนอนขนาดใหญ่สามารถวางเตียง6ฟุตได้ทั้ง2ห้องครับพี่ครับ
อยู่ตรงนี้ อ๋อ และด้านหน้าก็จะเป็นส่วนห้องน้ำส่วนกลาง
ถูกต้องฮะ
นะครับอ่ะเอาไงดี
ไปดูห้อง Master Bedroom กันก่อนดีกว่า
ได้เลยครับ
ซึ่งเป็นห้องไฮไลท์ของเราครับ มาครับพี่แอนดี้ครับบรุกลินของเราภูมิใจเสนอ Master Bedroom
เฮ้ย
ขนาดใหญ่
เฮียว่าเองไปขายทีวีไดเรกอะ <laughs> อ่ะเข้ามาสู่ใน Master Bedroom เราให้ผมบอกเลยนะ ห้องนอนก็ดูใหญ่แล้วมีห้องน้ำในตัวอีกอะ
แม่นละครับ
มันอะไรมันอะไรเพราะอะไรมันพี่ถึงชอบอะ
พี่ชอบเนี่ยเพราะว่า floor to ceiling เนี่ยปกติมันไม่สูงขนาดนี้ครับ อันนี้ให้พี่ทายเท่าไหร่ครับ
ก็มาข้างล่าง 2.7 อย่าบอกว่า
ครับ
3 นะ
อ๋อ 2.8 พอครับ
เฮ้ย 2.8 ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ที่สำคัญคือผมชอบพื้น พื้นนี่คืออะไรไม่ใช่ลามิเนตแน่นอนอ่ะ
เป็น SPC ครับ เหมือน
อ๋อ
กระเบื้องยางอะฮะเพราะฉะนั้นมันจะแน่นกว่าครับ
นะฮะ มันแน่นกว่าแล้วก็
แล้วก็ไม่โปร่ง
ถูกแล้วก็คือในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยการันตีเลยว่าอย่างเงี้ยดีกว่า
เพราะที่บ้านพี่ก็ใช้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับแล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยใช้เป็นลามิเนต
อ่า
คือเขาบอกว่าโดนน้ำเสร็จปุ๊บต้องรีบเช็ด
ครับ
ไอการที่คุณเช็ดแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันแห้งเลยนะ
อ่าฮะ
บางครั้งมันอาจเข้าตามเป็นร่อง
ใช่ครับ
แล้วมันอยู่นานๆเข้านานเข้ามันก็จะปริปริปริแล้วก็
ถูกต้องฮะ
นั่นแหละแต่อย่างเงี้ยแน่นอยู่ได้ยาวนานเลย
ใช่ ครับ
นะครับผมโอเคเฮ้ยชอบสี
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องถามแล้วมากับตัวบ้านอยู่แล้วถ้าคุณเลือก
ถูกต้องครับ
option แรก
ใช่ฮะ
นะครับผมโหสวยงามมากดีเฮ้ยจริงๆแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะคุณทำให้ดีหมดแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ดูดิ
very good ครับ
ชอบมากชอบมากเตียงได้ด้วยไหม
ได้ด้วยครับ
กระจกหน้าต่างอะไรผมชอบหมดนะ
หน้าตาอย่างนี้นะครับ take view ข้างนอกได้ไม่อึดอัด
หน้าต่างทั้งเล็กใหญ่
ใช่
กลางกลางคือทุกอย่างครบพร้อมทำให้ห้องมันดูโปร่งโล่งสบายและความสูงอีก
โปร่งมากครับ อันนี้คือตู้ที่เรามอบให้เช่นกันครับ
นี่
หากคุณเลือก option 1นะ
โอเคก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่คุณเห็นทั้งหมดให้จริงๆนะครับ
ครับ
โอ้มีแบบว่าใส่เอาต้นไม้มาใส่ได้นี่อย่าบอกนะเก็บรองเท้าโอ้โหตรงนี้ก็ได้
ใช้ทุกที่ให้คุ้มค่า
ห้องน้ำก็ดูเขาเลยมินิมอลนะฮะกำลังพอดีนะฮะสำหรับ1คนหรือ2คน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับมีตัวอ่างนะฮะมี
สุขภัณฑ์
สุขภัณฑ์ทุกอย่างครบพร้อมหมดนะครับ
โถใช่ครับ นี่ครับ เชิญครับพี่แอนดี้ครับ นี่ก็ห้องน้ำที่ใช้กับ2ห้องนี้นะฮะ
ห้องนอน2ก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กครับ
เอาจริงอันนี้เป็นแค่3 ฟุตครึ่งนะแต่ถ้าสมมติเอาจริงถ้าสมมติคุณมีลูก
ใช่แล้วครับ
สมมติลูกชาย2เงี้ยจัดเลย5 ฟุต
สบายสบายครับพี่แอนดี้
สบายๆ
มาห้อง 3ครับ
นี
ห้องลูก่สาวครับมา
โอ้ baby good night good night <laughs> อยากมีลูกสาวแต่ไม่ใช่กับแม่คนเดิม
แสดงเก่ง อ๋อเหรอฮะ เอ้า
<laughs>
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นห้องนอนสุดท้าย
ใช่แล้วครับ
ของบ้านนะเห็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าถ้าคุณมาคุณต้องชอบเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นพรีเมียมจริงๆ
ครับผม ใช่แล้วครับ
ทุกอย่างมันดูเป็นเหมือนบ้านเดี่ยวอย่างที่คุณบอก
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าราคาของที่นี่นิวยอร์ก รังสิต คลอง 4 เท่าไหร่ไป
ไปกันเลยครับ
ตอนต้นรายการเขาบอกว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่ฮะ
ในย่านแถวนี้นี่ทำเลนี่ทุกคนต่างจับจองกันไปหมดแล้ว
หา ใช่ครับหายากครับ
มันขึ้นดีขนาดนั้นเลยฮะ
มันเป็นแหล่งเศรษฐกิจใหม่อะฮะ
อืม
คือ มาอยู่เพื่ออยู่อาศัยก็ได้เข้ากรุงเทพก็ง่ายหรือจะหางานแถวนี้ก็หาไม่ยากครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตรงนี้เป็นแหล่งเศรษฐกิจใหม่ของสี่มุมเมืองกรุงเทพเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมเมืองหนึ่ง ครับ
นะครับ เอาชัดๆบอกคุณผู้ชมไปเลยดีกว่าว่านิวยอร์กรังสิตคลอง 4ของเรานั้นตั้งอยู่ตรงไหนของคลอง 4
อ่ะ อยู่บนถนนพระองค์เจ้าสายนะครับ เป็นหมู่บ้านแรกจากถนนรังสิตนครนายกที่
ครับ
ทุกคนจะเข้ามาเจอนะครับเข้ามา200
อืม
เมตรจริงๆเหมือนที่บอกไปเมื่อต้นรายการนะครับ
ครับผม
ซึ่งถนนพระองค์เจ้าสายเนี่ยเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างถนนรังสิตนครนายกและถนนลำลูกกา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเหมือนที่เราได้กล่าวกันไปแล้วคุณสามารถไปทางด่วนดอนเมืองโทเวหรือจะไปวงแหวนกาญจนาภิเษกหรือ จะเข้าเมืองโดยรถไฟฟ้า2สายก็คือสายสีแดงสถานีรังสิตนะครับหรือสายสีเขียวสถานีคูคตไปถึงสุขุมวิทได้ ง่ายๆสบายๆครับพี่แอนดี้
โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าอยากได้นั้นบอกราคาคุณผู้ชมไปเลยดีกว่าว่านิวยอร์กรังสิตคลอง 4เท่าไหร่
อ้าวตั้งใจฟังดีๆนะครับ <coughs> สำหรับบรูคลินเนี่ย แบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเป็น ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เป็นบ้านเปล่าฮะ
อ่า
เริ่มต้น 2.59 ล้านบาทเท่านั้นครับ
โอเคบ้านเปล่าเลยไม่มีอะไรมีแต่เนี้ยโครงอย่างเงี้ย
อ่า ใช่มีแปลงโปรโมชั่นให้อยู่ฮะ นะครับ
แล้วมีเยอะไหมอ่ะ
มีจำนวนจำกัดครับ
มีเห็นไหม product ดีๆมักจะเป็นแบบนี้แล้วถ้าแบบเป็น
ใช่ฮะ
full option อย่างนี้เลยล่ะ
Full Option ก็ 2.89 เท่านั้นครับ
2.89 full option นะคุณผู้ชมครับมีหมดเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแปลงด้วยถ้าเป็นแปลงของผมก็จะเพิ่มเนื้อที่ก็ต้องไปจ่ายตรงนั้นไปแต่ผมบอกเลยว่า
ฮะ เพิ่มอีกหน่อยหน่อย ใช่ฮะ
จำนวนจำกัดนะครับชัวร์ไหม
ชัวร์ครับ
<laughs> ว่าแล้วเชียวอ่านใจอ๋องถูกต้องเลยทีเดียวนะครับแล้วอ๋องฟังพี่นะ
ครับ
ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ชาว Home Buyer ก็อยากได้บ้าน แต่เขาอยากได้ส่วนลดอะ
โถพี่สำหรับพี่แอนดี้จัดให้ลงทะเบียนไป รับส่วนลด 20,000 พี่
ลงทะเบียนตรงไหน
หน้าเว็บเลยครับ
อ้าวโอเค ใครก็ตามที่ดูรายการผมอยู่และเป็นครอบครัวเดียวกันลงทะเบียนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ตรงนี้มาได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะแคปหน้าจอมาก็ได้
จัดไป
แล้วมาโชว์ให้กับทางเซลล์หรือว่าถ้าเจอท่านเจ้าของเองนะฮะพี่อ๋อง
ก็ยินดีฮะ
ก็เดี๋ยวค่อยลดให้เลย 20,000 บาท
ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณอ๋องมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ครับพี่แอนดี้ขอบคุณพี่แอนดี้เช่นกัน
ขอให้อ๋องมีความสุขขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่